สวัสดีครับ วันนี้มันมีคน กินกั้งแล้วเหลือ แล้วจะเอามาให้ผมกิน ผมก็ไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองกินให้ดู มันบอกว่าเวลากินให้ทำเสียงฟินๆหน่อย ได้หรือเปล่าเสียงเนี่ย ฟินพอยัง มันบอกมันบอกให้ทำหน้าฟินๆด้วยครับ เอาวันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ ได้ยัง นี่นะทุกคน มันเหลือให้กุนตัวนิดเดียว น้องรัก ดูขามันเนี่ย โอ้ย ช่างน่าสงสารเหลือเกิน กินยังไงเนี่ย บาดมือกูแม่ง กินยากกินเย็น เดี๋ยวจะเอาเข้าทั้งตัวให้ดู ดูกลางมันนะท่านผู้ชม เออโอ้ยละ ไม่กินแล้ววะ มันจะมาอารมณ์ มึงทำลอยกูใช่ไหมมึงทำลอยกูใช่ไหม กินยากกินเย็นใช่ไหมโอ้ โอ้ โอ้มันโคตรคมเลยอ่ะ โอ้ เปลือกก็แข็งไอ้เติ้ลมึงหลอกกูมากินบ้างวะ อืมโคตรแข็งเลย กูไม่มีอารมณ์อ้ายมันไปแล้วกูเจ็บ กินก็ยาก โอ้โหโคตรแข็งเลยกั้งอะ มันกินได้ไงวะ อันนี้กินได้ไหมเนี่ย ตัวเนี้ย แน่ใจนะมันแข็งเกินอะเติ้ล บาดปากตายเลยเงี้ย
ลองกินดูอะ
ฮะ แน่ใจนะ
แกะแกะมันออกด้วยแกะออกด้วย
แกไหนนี่ เนี่ย
อืม
แกะออกเลย
อืม เดี๋ยวมันบาดคอ
บาดจริงๆนี่บาดมือแล้วเนี่ย โคตรแสบเลยเนี่ย มันเอาออกไงวะ มา กูจะแดกมึงทั้งนี้นะ ให้มันรู้ไป ขาว
ชอบสุดไม่ใช่อ่ะ
ขาวมาก ถ้าไม่ใช่คลิปมึงกูไม่กินเด็ดขาด
นี่นะทุกคน ผมดูเราว่ามากินเยอะเลย ยอดวิวดีแน่นอน
ไม่ต้องมาเคาะ กูกินผักดีกว่า ขาวมาก ถ้าไม่ได้ผักนี่กูตาย
เมื่อกี้กินแสบคอหมดแล้ว
ไม่กินแล้วครับ
แสบคอหมดแล้วครับท่านผู้ชม
เอาหัวไปกินเลยท่านผู้ชม
ผมไม่เอาแล้วแสบคอ
โอ้ย
โอเคครับคลิปนี้ก็
กินผักละกันครับไม่ไหวแม่งแสบมือชิบหาย
ก็คลิปนี้ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้
ครับ
ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ไปแล้วไป